มายินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ สู่เกม Overwatch นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องครบรอบ 1 ปีของ Overwatch นะคะ ก็มี skin ค่อนข้างมากหน้าหลายตามาให้เรานะ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ที่ Garena Live อย่างเดียวทางเดียว แต่ตอนนี้จะต้องแบบอยากจะขยับหน้าต่างไปที่อื่นมากเลยมันบัง เอาไปที่อื่นกันอะเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน จะได้ไม่เลอะเทอะ พี่แพทแฟนพี่ไม้เหรอเพิ่งรู้อ้าวจบเลย น้ำตาจะไหล นี่ดูแพทดูเป็นความลับขนาดนั้นเลยใช่ไหมแพทกับไม้ดูเป็นความลับขนาดนั้นเลยใช่ไหม ตอนนี้นี่ก็คือ loot box นะคะ1เออะ one anniversary loot box ซึ่งมันขาวมากโอเคเราจะเปิดน้ำร่องไปก่อนสักหนึ่งกล่องก็มีอยู่กล่องเดียว มาดูกันว่าได้อะไรนะคะ โอ้โห เกลือแต่แรก โคตรแย่ แล้วมันขาวอะไรขนาดนี้วะ โอเค เราทำการซื้อ loot box เพิ่มนะคะ วันนี้แพทก็กะว่าแพทจะเอา loot box แค่50กล่อง 50กล่องเลยเหรอวะ <laughs> เชี่ยคิดตังค์แบบ เดี๋ยวมันต้องคำนวณ เดี๋ยวมันต้องคำนวณ50กล่อง40ดอลคูณ35ใช่ไหม40คูณ35 1,400จริงเหรอแพทต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ปกติอะแพทจะเปิดแค่25กล่องเว้ย25กล่องก็700เอา700ก่อนละกัน ไหนๆก็คนน้อยเราเอาแค่700ละกัน50มันดูเยอะไปอ่ะ มันดูแบบแพทต้องแบบนะ ไปเราแพทต้องกดแบบนี้ด้วยนะ แล้วทุกคนก็ต้องเห็นดิแป๊บหนึ่งนะ นี่กดสดเลยนะเนี่ย แม่งเห็นเลขด้วยไงทีนี้ช็อกเลย เดี๋ยวแพทต้องทำการปิดจอเกมก่อนนะ ไหนวะ จอเกม นี่อ่ะ ปิดก่อน เดี๋ยวขอใส่รหัสก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวมีคนเอา ID แพทไปเล่นนะ แล้วแม่งก็กดเพลินไปเลยช็อตนี้ โอเค เรียบร้อย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงกล่องที่หล่นมากระทบไหม นี่นะคะ คือกล่องลุตโตบ็อกโต มาปิดเพลงพร้อมแบบพร้อมลุย 24 กล่องก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้าง เอาเป็นว่าเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีฮีโร่ตัวไหนน่าได้บ้างแพทไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้าง แต่แพทจำได้ว่ามีลูซิโอ นะคะ นี่ก็คือลูซิโอ สวย อันนี้สวย ยอมรับเลยว่าสวยจริงอ๋อเท่ดี แต่ถามว่าเล่นไหมก็ไม่เล่นนะ เดี๋ยวเปิดเสียงในเกมให้นะคะ จะได้ดูมีอะไร หรือพัดปิดไว้วะ ก็ไม่ปิดแต่มันไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นโอเคไม่เป็นไร ก็ฟังไปเงียบๆแล้วกันนะ แล้วก็มีตัวไหนอีกนะจำไม่ได้ รื้อก่อน อันนี้ไม่มี นี่มีซิมิท่า ซิมิท่ามีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือซิมิท่า ก็สวยดีนะ นางก็ดูแบบเสดิร์ดดี แล้วจำได้ว่ามีท่าเต้นมีของเหมยด้วยแล้วแต่แพทไม่รู้ว่ามันมี skin เหมยไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน เหมยเหมยอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะ มีนี่ไง แต่เป็นผึ้งนะคะ ถามว่าสวยไหมก็เฉยๆนะสำหรับแพทแต่ถ้าได้ก็เอาได้ก็ดีได้ก็ไม่เกลือนะคะ แล้วก็มันมีนี่ด้วยมันมีท่าเต้นที่กำลังแบบทุกคนบอกว่ามันฮิตมาก เพราะว่ามันเป็นท่าเต้นของซูซูมิยะฮารุฮินะ อยู่ไหนวะ มันเป็น emoticon ป่ะ นี่ เนี่ย มันเป็นท่าเต้นของซูซูมิยะฮารุฮินะคะ ต้องลองไป search ดูคือใช่เลย มันก็มีหลายอัน เดี๋ยวจำไม่ได้ละ มีโซเดอร์ด้วยโซเดอร์ แต่พัดว่าโซเดอร์ไม่ค่อยสวยดูดิ มันหัวโล้นอ่ะ มันหัวโล้น จะหัวล้านหัวโล้น มันหัวโล้นไปแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แล้วมันมีท่าเต้นปะวะ ดูแป๊บนะ ไม่มี มีดิ มันต้องมีดิ มีนี่มี เป็นท่าเต้นนะคะ แต่นี่ไม่รู้ท่าเต้นอะไรก็ลองไปค้นๆกันดูนะไปะก็ประมาณนี้ในกล่องมันก็มีมันมีหลายตัวมากนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะได้ไหม24 กล่อง จัดไปรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ตอนนี้พัดอ่านชัดไม่เห็นเลยแม่งขาวมัน background มันขาวแล้วตัวหนังสือมันก็เสือกขาวด้วยแม่ง ไป โอ้โห ทำไมมันทองหลอกเราอะไม่ได้อะไรเลย อันนี้เกลือ อันนี้เกลือ โคตรเซ็ง ไปต่อ เฮ้ย ทองโอ้แต่ไม่ใช่นี่นะ อันนี้มันเก่าแล้วอ่ะ มันเป็นทองเก่าอ่ะ ไม่ใช่ของ anniversary นะ แต่ก็โอเค ถามว่าเล่นวิดีโอไหม ก็ไม่เล่นนะคะ แต่ก็เก็บไว้ เก็บไว้ สะสมเราเป็นแบบหน่วยสะสมนะคะไปะทองเอามาเว้ย ใจชื้น ไปต่อ ม่วง โอ้ แต่ได้ท่าเต้น เฮ้ย เอาเรื่องได้ท่าเต้นว่ะ ซูซูมิยะฮารุฮิ ใส่เลย equip เรียบร้อย ได้แล้วไง อยากได้ก็มา ทีนี้อ่ะอยากได้ลูซิโอ อยากหาให้เจอลูซิโอ แต่ไม่รู้จะเจอไหมนะจะหาไปก่อนนะ เปิดมา ม่วง ฮันโซ เอาว่ะท่าเต้นฮันโซอ่ะ เป็นท่าเต้นของกล่องที่มาจากกล่องนี้เท่านั้นด้วยนะโอ้ใส่ใส่ครับใส่อันนั้นแน่ ไม่เกลือ แต่อยากได้ skin มากกว่าว่ะ ไป เหลือ 20 กล่อง อย่างว่องไว ไปต่อฮะ โอ้โห อันนี้เกลือว่ะ อันนี้เกลือ แต่อันนี้สวยอะ Golden Reinhardt ใส่แม่งเลย ถามว่าเล่นไหม เล่นบ้าง เล่นบ้าง ใจไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ จะร้องไห้ ไปต่อ โอ้ What the fuck man อ่ะใส่แม่งทุกอันนะที่มี เชี่ย มันจะไม่ได้อะไรเลยเบอร์นี้ ใจเย็นๆนะ เราต้อง ตามหาลูซิโอ โอ้โห สองกล่อง ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย The fuck นี่ได้โอลิซ่ามา นี่อะไรทีมเก็บไอคอนหรือไง <laughs> มีแต่ไอคอนได้ไหมวะ โคตรแย่ ไปฮะ ใช้มือซ้ายกด มือซ้ายก็ไม่ช่วยเหรอ โอ้ my god ชิบหายแล้ว ความเกลือมาเยือนวะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของแพทก็ได้นะคะทุกคน ชิบหาย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว มันต้องเล่นสูตร ทุบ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 พับต้องกดในกล่อง โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บก็เจ็บนะ ได้ไอคอนเหมย ไม่อยากเก็บไอคอนแล้ว หนู ไม่เอาไอคอนได้ไหมอ่ะ จะร้องแล้วนะ จะโกรธมาก เราต้องพักก่อนบ้างไหม มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เล่นของหน่อยไหมรูปหน้าสักตัว ได้เหรอ <laughs> มันต้องรูปหน้าสักทีหนึ่งใช่ไหม จะรอก่อนไหมไม่รอเราจะเปิดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลงย้อนหลัง YouTube อยู่แล้ว เกลือเดียว <laughs> ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งแจ้งนุ้ง จะร้องไห้แล้ว บ้าจริง อะไรนะ นักเก็บไอคอนนึกมันได้แต่ไอคอนน่ะทำไมวะ เอาให้ครบเลยไหม ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้ก็ได้เมื่อกี้แล้วอ่ะ อะไรอ่ะ What the fuck เราต้องรูปหน้าจริงๆเหรอ นี่ มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวแพทจะเปิดในนี้ให้ดู มันชื่ออะไรอ่ะ ไอคนที่เราต้องไปรูปหน้ามัน มีชื่อไหม มีชื่อให้ไหม เดี๋ยวต้องถามชื่อถามแทรก เจฟเหรอ เจฟ เชี่ยตกใจเสียงตัวเอง เจฟเหรอ เดี๋ยวเขียนกันชื่อเจฟคลาพานอ่ะ เอาหน่อย เปิดเจฟ ไหน อันไหนปะ ดิฉันเขียนผิดวะเขียนผิดจริงด้วย เดี๋ยว ยอมไม่ได้รูปเราอาจจะชีวิตดีขึ้นก็ได้นะ KLAPAN มันคือนางนี่ใช่ไหม เดี๋ยว กลับกล้องกันมันคือนางนี่ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวพับจอก่อน มันคือเจ้านี่ใช่ไหม เจ้าคนที่ทำให้เราต้องลูบหน้าเขา ก่อนที่เราจะเปิดกล่องใช่หรือไม่ นางแว่นนี่ใช่ไหม Confirm target เราจะใช้มือนี้นะคะในการ รูปคำหน้าแล้วก็ค่อยไปเปิดกล่องอีกทีหนึ่งเคยปะ อ่ะรูปมาแล้วรูปไลท์รูปไลท์เอาเชี่ยถึงกับเด้งอ่ะรูปปุ๊บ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 ไป มีดวงขึ้นมาแล้ว ดูว่าเขาจะช่วยเราไหมนะคะช็อตนี้ ฮึบ ฮึบ ไม่เห็นช่วยเลย ไม่เห็นช่วยอะไรกูเลย The fuck ได้แต่สเปรย์มาอาใส่ก็ได้เชี่ยเจฟ จะเอาเชี่ย เจฟแม่งจะเอาอ่ะว่าไงวะ เจฟแม่งไม่ช่วยวะลบเกมทิ้งแม่งเกมกากนี่ ตัง <laughs> กูตกใจอะไรวะแม่งบ้าเอ้ยทำไมต้องชอบตกใจเกอร์ด้วยวะ อ่ะใส่ไปใส่ริปเปอร์ไปอ่ะ โอ้ เลอะเทอะสุดๆอ่ะนั่งมีอีโมติคอนนั่งเข้าไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้เชี่ยแม่ง เหลือ12กล่องแล้วทุกคน เราต้องเปลี่ยนมือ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 แล้วรูปเจฟนะนี่คือเจฟเราเปลี่ยนเป็นมือซ้ายแล้วรูปคำคำรูปไปต่อ นี่ต้องเล่นของเบอร์นี้ไหม ไปเจฟ เจฟมา เจฟมากินมดเอ้ยไม่อยากได้ตะกินหนีอ่ะ มันไม่เกี่ยวกันนะมันไม่เกี่ยวกันนะมันไม่ควรจะโผล่มาในกล่องนี้เข้าใจปะว่าจะโผล่กล่องอื่นที่ไม่ใช่กล่องนี้อ่ะฮัลโหล ฮัลโหล the fuck เจฟไม่เอาดิเจฟ เจฟเอาแบบงามๆให้น้องแพทได้ไหมนี่ไอคอนใหม่อะไรนะกูจะครบทุกตัวแล้วป่ะเนี่ย เชี่ย เรานี้รูปสองมือ แล้วเราจะกดเมาส์สองมือนะคะ เราจะลูบสองมือ ปึ๊บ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 มีดวงขึ้นมาละ ไปเจฟเจฟอย่าทำให้เราผิดหวัง เจฟไป โอ้เจฟจบแล้ว เลิกเลิกเลิก เจฟไม่ช่วยกูเลยเจ็บกล่อง โอ้ เศร้าเว้ย เศร้าจังเลยนะ นี่ได้แต่ไพ่ได้แต่การ์ดอันนี้อะไรเนี่ยเก่าแล้ว player icon เฉยๆ ได้ทองแต่ skin แบบ skin ธรรมดาเกินอ่ะคือเปิดกล่อง1 ปีไงหรือควรจะมีอะไรดีๆให้กูไหม มันไม่ควรมากล่องอย่างนี้เว้ย ม่วงว่ะ ได้ท่าเต้นอีกแล้วอ่ะ มันแจกท่าเต้นบ่อยเนาะ นี่ก็เป็นท่าเต้นที่ได้จากกล่องนี้เหมือนกันนะคะ เป็นท่าเต้นของจังแรดนะคะ ใส่ไป เป็น running rat นะคะหนูวิ่งเชี่ย อะไรวะเจฟ เราอาจจะต้อง แปะเจฟไว้บนหัว เจฟมองสายตาที่เจฟมองกล่องเหมือนกับเรามองไหม เหมือนกันนะ ไปเจฟ ดวงตาเราโอ้ ไม่ช่วยเหี้ยอะไรทั้งนั้น ปิดเลิก นี่เดี๋ยวเอาออกไปลาก่อยไม่ใช้ละดวงเจฟแม่งไม่ช่วยโคตรเซ็ง <laughs> เอ้ยนี่เปิดมา20 กล่องเหลือ7 กล่องแล้วนะเหลือ7แล้วนะทุกคน มันจะใช่เหรอวะฮะ เราอาจจะต้องเอาหัวกด อ้าวเชี่ยเมาส์อยู่ไหนวะวางต้องวางตำแหน่งกันนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ได้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขึ้นมา เราใช้หัวกด เราจะช่วยไหม ไม่ <laughs> ไม่ช่วยเหี้ยอะไรทั้งนั้น <laughs> เล่นแต่ไอคอนอีกแล้วเนี่ยแม่ง the fuck อะไรวะ เดี๋ยวโอลิซ่าก็ไม่ได้เล่นแม่งใส่แม่งทุกอันอะว่าเอ้ย ทำไมมัน อะไรจะขนาดนั้นน่ะฮัลโหล มันไม่ใช่แล้วอะกิฟ มันจะแย่เกินไปไหมอะ เปิดแอร์ก็รู้สึกร้อนได้นะคะ6 กล่องสุดท้ายแล้วนะนับถอยหลังไปเรื่อยๆว่าเราจะได้ไหม เหนื่อยใจ เจฟไม่ช่วยอะไรเราทั้งนั้น โอ้โห มันจะมีแสงสีทองแบบขึ้นมาล่อเราทำไมในเมื่อมันมาแค่แบบน้ำเงินขาวอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้จากกล่องนี้เหมือนกันนะคะเป็นซาวซึ่งก็ มันก็ไม่ดีเท่า skin ปะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ เจฟก็ไม่ช่วยใครก็ไม่ช่วยทั้งนั้นโคตรเซ็ง700ของพี่ จงกลับมา โอ้ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ร้องเพลงร้องเพลง เฮ้ยมันร้องเพลงแล้วอะเพลงนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะเราต้องฟัง กดใหม่ อาจจะเป็นแบบแทนแทนแทนอะไรอย่างงี้มาแล้วนะ เดี๋ยว ขอแบบพักหายใจแป๊บนึงนะ โคตรเซ็งโคตรบ้าบอ ทำไมมันไม่มีอะไรให้แพทเลยวะฮะ24กับ700เลยนะเว้ย นี่ไงทอง เฮ้ย กูเล่นไหม ไม่เล่น ได้เว้ยได้แล้วฮันโซ skin ที่มากับกล่องนี้นะเอาว่ะ มาแล้วหนึ่งไม่เกลือ700ถือว่าไม่เกลือไม่เกลือแล้ว ได้สัก skin ก็ถือว่าโอเคก็ไม่แย่ก็ โอเค นะได้อยู่ไม่เกลือ เรียบร้อยเปิดทิ้งเลยครับ3กล่องนี้ ผมไม่สนใจแล้วทั้งนั้นผมได้ฮันโซแล้ว ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวใส่การ์ดด้วยนี่ใส่ไป แปะการ์ดแปะการ์ดนี่ด้วยนะ บอกแล้วเมื่อกี้เซนยาต้าช่วยเรา เอ้ยไม่ใช่เซนยาต้าไอ้แบสชั่นช่วยเรานะคะมันเป็นเพลงแบบปลุกใจขึ้นมาเว้ย ไม่ธรรมดา ไปต่อฮะ โอ้โหม่วงว่ะตังขอบคุณนะเฮ้ย นักเก็บไอคอนสุดยอดครบแล้วมั้งเนี่ยสัตว์เอ้ย มึงจะมาทุกกล่องแบบนี้ไม่ได้นะ ฮัลโหล อ้าวหมด เรียบร้อย <laughs> เนี่ยเห็นปะ ดูได้ริปเปอร์อีกบ้าบอ เค ก็สรุปว่ารอบนี้ก็ไม่เกลือนะคะ24กล่องก็เป็นราคาที่ ทุกคนน่าจะอาจเอื้อมถึงแล้ว50กล่องเพราะรู้สึกว่ามันเยอะไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเกลือวันนี้ด้วยนะคะใครอยากดูเกมอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าจริงๆวันนี้แพทมีแข่ง ด้วยนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ผ่านเพราะรอบนี้เจอของแข็งนะคะกับเกม LL เนาะก็ ไปดีกว่าได้ฮันโซและพอใจและ700คุ้มแล้วนะคะไปลงเลิกออกเกม